คุณเคยรู้สึกไหมว่าหยุดคิดถึงใครบางคนไม่ได้ บางทีอาจเกิดขึ้นก่อนคุณจะเข้านอน ตอนที่ทุกอย่างดูเงียบสงบ แต่นั่นแหละ จิตใจคุณกลับไม่หยุดนิ่ง คนคนนี้ปรากฏในความคิดคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งที่คุณไม่ได้เรียกหาเขาเลย ราวกับว่าการปรากฏตัวของเขา เชื่อมโยงกับคุณในแบบที่คุณยังไม่เข้าใจ ทั้งที่คุณอาจไม่ได้เจอกันทุกวัน แต่เขาก็ยังวงเวียนอยู่ในใจคุณ มาอยู่ในช่วงเวลาส่วนตัว และในความเงียบที่ควรสงบของคุณ แล้วคุณก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ทำไมถึงเป็นเขาในบรรดาทุกคนที่คุณรู้จัก ทำไมถึงเอาเขาออกจากหัวไม่ได้สักที ความจริงคือ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่แค่กลไกของจิตใต้สำนึกคุณ ความคิดวนซ้ำแบบนี้ มีความหมายที่ลึกกว่านั้น ลึกเกินกว่าที่เหตุผลจะอธิบายได้ ถ้าคุณฟังจนจบคลิปนี้ ฉันสัญญาว่าคุณจะเข้าใจ ความหมายทางจิตวิญญาณของการ คิดถึงใครสักคนซ้ำๆ คุณจะไม่ได้แค่เข้าใจจิตใจตัวเองมากขึ้น แต่ยังจะเข้าใจพลังงานบางอย่าง ที่ทำให้สายใยเหล่านี้เกิดขึ้น พลังที่อยู่เหนือโลกวัตถุธรรมดา ลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณเข้าใจ ความหมายลึกซึ้งของความคิดเหล่านี้ ผลลัพธ์อาจทำให้คุณประหลาดใจ ก่อนเราจะไปต่อในหัวข้อนี้ ขอให้คุณลองนึกถึงคนนั้นสักครู่ คนที่คุณหยุดคิดถึงเขาไม่ได้ หลับตาและจินตนาการถึงใบหน้าของเขา หรืออาจเป็นความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ สิ่งที่คุณรู้สึกตอนนี้สำคัญมาก เพราะอารมณ์ของเรา คือ หนึ่งในภาษาที่จักรวาลใช้สื่อสารกับเรา แล้วจักรวาลต้องการจะบอกอะไร เมื่อมันส่งใครบางคนเข้ามาในใจเราแบบนี้ คนที่ปรากฏในความคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อจะเข้าใจสิ่งนี้ให้ชัดขึ้น ขอเล่าเรื่องราวหนึ่งให้คุณฟัง มันเป็นบ่ายฤดูใบไม้ร่วงที่สวยงาม ลมพัดเบาๆผ่านยอดไม้ ใบไม้ร่วงลงเหมือนเวลาหยุดนิ่ง แอนนาหญิงวัยสามสิบห้านั่งอยู่ในคาเฟ่ เธอมองผู้คนเดินผ่านไปอย่างเหม่อลอย เธอรู้สึกกระสับกระส่ายมาหลายสัปดาห์ เหมือนบางอย่างขาดหายไปจากชีวิต ไม่ใช่เรื่องเงินหรือความรัก แต่มันลึกกว่านั้น ลึกเกินกว่าจะพูดออกมาได้ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่วงเวียนในใจเธอ เพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยคนหนึ่ง ทั้งที่เธอไม่ได้ติดต่อเขามานานหลายปี แต่จู่ๆเธอกลับคิดถึงเขาตลอดเวลา ตอนแรกแอนนาพยายามไม่สนใจ เธอคิดว่าคงเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ความทรงจำที่สมองเอากลับมาเล่นซ้ำ แต่ความคิดนั้นกลับไม่หายไป ทุกวันไม่ว่าเธอจะทำอะไร ภาพของเขาก็ปรากฏขึ้นในใจเสมอ มันเหมือนกับว่ายังมีอะไรค้างคา ทั้งที่เธอจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าคืออะไร จนคืนหนึ่งขณะพยายามจะนอน แอนนาเกิดความเข้าใจบางอย่างขึ้นมา ความคิดเหล่านี้ไม่ใช่ของเธอคนเดียว แต่มันคือสัญญาณจากจักรวาล ที่กำลังพาเธอไปสู่บางสิ่ง ที่เธอยังไม่เข้าใจในตอนนี้ และนั่นแหละคือวิธีที่จักรวาลทำงาน คนที่เราหยุดคิดถึงไม่ได้ ไม่ได้โผล่มาในใจเราโดยบังเอิญ แต่พวกเขามาเพื่อสอนเรา เพื่อให้จิตวิญญาณของเราได้เข้าใจบางอย่าง บางทีเขาอาจมีบทบาทสำคัญในชีวิตคุณ หรือบางที คุณยังไม่จบบทเรียนกับเขา ในระดับจิตวิญญาณ ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเรามีเหตุผลเสมอ และเมื่อใครสักคน เข้ามาครอบครองความคิดเราอย่างต่อเนื่อง คุณควรถามตัวเองว่า จักรวาลกำลังพยายามบอกอะไรกับฉัน ในโลกของจิตวิญญาณทุกอย่างเชื่อมโยงกัน ทุกความคิดทุกความรู้สึกทุกคนที่เราเจอ ล้วนมีความหมายและวัตถุประสงค์ และการคิดถึงใครซ้ำๆแบบนี้ คือการเชื่อมโยงที่ทรงพลังเป็นพิเศษ มันถูกนำทางด้วยพลังงานที่ตาเปล่ามองไม่เห็น บางทีคนคนนั้นก็อาจคิดถึงคุณเช่นกัน เพราะคุณทั้งสองอาจเชื่อมถึงกัน ในระดับพลังงานที่ลึกและละเอียด ก่อนเราจะลงลึกไปกว่านี้ ขอพูดถึงสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก่อน กฎแห่งแรงดึงดูด Law of Attraction กฎข้อนี้บอกว่า สิ่งที่เราคิดถึงซ้ำๆและใส่พลังงานเข้าไป จะมีแนวโน้มที่จะปรากฏขึ้นในชีวิตจริง ความคิดของเราคือพลังงานรูปแบบหนึ่ง และพลังงานนั้นมีแรงดึงดูดในตัวเอง มันสามารถดึงดูดผู้คนเหตุการณ์หรือสถานการณ์ ที่สอดคล้องกับพลังงานในตัวเรา หากคุณคิดถึงใครสักคนอยู่ตลอด เป็นไปได้ว่า พลังงานของคุณกำลังดึงดูดเขามาหาคุณ ทั้งในระดับกายภาพหรือจิตวิญญาณ แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ การคิดถึงใครไม่เสมอไปว่า คุณควรเข้าไปหาเขาหรือมีความสัมพันธ์ด้วย บางครั้งคนที่อยู่ในใจเรา มาเพื่อสะท้อนบางอย่างในตัวเรา บางอย่างที่เรายังไม่ยอมรับ หรือบางอย่างที่เรายังไม่เยียวยา ลองจินตนาการว่าจิตใจเราคือกระจกเงา และทุกคนที่เราคิดถึง คือเงาสะท้อนของบางสิ่งในตัวเราเอง การคิดถึงใครซ้ำๆอาจเป็นคำเชิญให้ คุณมองลึกเข้าไปในใจตัวเอง ถามตัวเองว่าเขากำลังสะท้อนอะไรในตัวฉัน ทำไมเขาถึงยังปรากฏในใจฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีบทเรียนอะไรหรือข้อความอะไร ที่จักรวาลกำลังส่งมาผ่านเขาคนนี้ ในหลายศาสนาและทางจิตวิญญาณ มีแนวคิดเรื่องคู่แท้หรือญาณวิญญาณที่คล้ายกัน คือคนที่เราผูกพันลึกระดับจิตวิญญาณ เกินขอบเขตของกาลเวลาและสถานที่ บางทีคุณอาจเคยรู้จักกันในอดีตชาติ หรือบางทีคุณถูกลิขิตให้มาเจอกันในชาตินี้ เพื่อเติมเต็มภารกิจบางอย่างร่วมกัน บางครั้งคนเหล่านี้โผล่ในความคิด เพราะวิญญาณเรากำลังโหยหาการกลับมาเชื่อมโยง เพราะยังมีบางอย่างที่ต้องเรียนรู้หรือประสบร่วมกัน บางครั้งพวกเขามาเพื่อสอนบทเรียนสำคัญ แม้จะเจ็บปวด แต่จำเป็นต่อการเติบโตของเรา แต่คำถามที่ลึกกว่านั้นคือ คุณจะรู้ได้ยังไง ว่าการคิดถึงใครซ้ำๆแบบนี้ คือสัญญาณจากจักรวาล หรือแค่ความต้องการทางอารมณ์ที่ยังไม่จบ คุณต้องแยกให้ออกว่าอะไรคือเสียงจากวิญญาณ และอะไรคือเสียงของอีโก้ อีโก้มักต้องการการควบคุมและการยืนยันจากภายนอก แต่จิตวิญญาณต้องการการเติบโตและความเข้าใจแท้จริง ถามตัวเองว่าความคิดนี้ ทำให้ฉันสงบหรือสับสน ฉันรู้สึกว่ามีอะไรให้เรียนรู้จากเขา หรือแค่พยายามเติมเต็มช่องว่างในใจ การเติบโตทั้งส่วนตัวและทางจิตวิญญาณ คือเส้นทางที่เต็มไปด้วยสัญญาณ และสัญญาณส่วนใหญ่ มักปรากฏผ่านคนที่โผล่เข้ามาในความคิดเรา การคิดถึงใครซ้ำๆ จึงไม่ควรถูกมองข้าม แต่มันคือโอกาสในการตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าฉันกำลังค้นหาอะไรจากคนคนนี้ ส่วนไหนในใจฉันที่ต้องการการเยียวยา คำถามเหล่านี้จะเปิดทางให้คุณเข้าใจทั้งเขาและตัวคุณเองลึกขึ้น และในกระบวนการไตร่ตรองแบบนี้ คุณควรจำไว้เสมอว่า จักรวาลกำลังสื่อสารกับคุณอยู่ตลอดเวลา ทุกความคิดทุกความรู้สึก ทุกคนที่ผุดขึ้นมาในจิตใจ คือโอกาสในการเรียนรู้ เกี่ยวกับตัวคุณเองและเส้นทางจิตวิญญาณของคุณ ถ้าคนคนนี้ยังวงเวียนอยู่ในใจคุณ อย่าเพิ่งรีบผลักไสหรือมองข้าม ลองสะท้อนใจ ลองนั่งสมาธิ ฟังเสียงของจิตวิญญาณและจักรวาล ที่พยายามจะบอกอะไรบางอย่างกับคุณ ถึงตรงนี้ คุณอาจถามตัวเองว่า แล้วฉันควรทำยังไงถ้าหยุดคิดถึงเขาไม่ได้ สิ่งแรกที่อยากบอกคือ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจทำอะไรทันที บางครั้งแค่การยอมรับความคิดนั้น แค่การรู้ว่าเขาเข้ามาอยู่ในใจเรา ก็เพียงพอแล้วที่จะเปิดเผยข้อความจากจักรวาล คุณอาจลองทำสมาธิกับความรู้สึกนี้ เขียนบันทึกถึงมันหรือแค่สังเกต โดยไม่ตัดสินว่าดีหรือไม่ดี บ่อยครั้งแค่คุณอยู่กับความคิดนั้นอย่างมีสติ ก็จะได้คำตอบโดยไม่ต้องวิ่งหา แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามีบางอย่างต้องพูดหรือทำ ให้ทำจากใจที่นิ่งและชัดเจน อย่าทำเพราะแรงผลักของอีโก้ อย่าทำเพราะความต้องการควบคุมหรือเติมเต็มช่องว่าง แต่ให้ทำด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ด้วยเจตนาที่อยากเรียนรู้และเติบโต ไม่ใช่เพื่อบังคับหรือครอบครอง และถ้าคุณตัดสินใจว่าจะไม่ทำอะไรเลย ก็ไม่เป็นไรเช่นกัน เพราะบางครั้งแค่การเข้าใจความหมายทางจิตวิญญาณ ของการคิดถึงใครสักคน ก็เพียงพอแล้วที่จะปล่อยเขาไปด้วยความขอบคุณ ขอบคุณที่ความคิดถึงนั้น พาให้คุณเรียนรู้สิ่งที่คุณควรรู้ เพราะสุดท้ายแล้ว จักรวาลกำลังทำงานเพื่อเราเสมอ มันกำลังพาเราไปเจอคนและประสบการณ์ ที่เราต้องเจอเพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณของเรา ตอนนี้ ขอให้คุณกลับมานึกถึงคนนั้นอีกครั้ง คนที่อยู่ในใจคุณตลอดช่วงที่ผ่านมา ลองถามตัวเองอีกครั้ง ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง มีความชัดเจนมากขึ้นไหม หากคลิปนี้ช่วยให้คุณเข้าใจสิ่งที่คุณกำลังเผชิญ ฉันอยากให้คุณแชร์เรื่องราวของคุณไว้ในคอมเมนต์ คุณเคยคิดถึงใครซ้ำๆไหม แล้ววันหนึ่งถึงรู้ว่า มันมีความหมายลึกซึ้งมากกว่าที่คุณคิด เรื่องของคุณอาจช่วยให้ใครอีกหลายคน ที่กำลังเจอเรื่องเดียวกันเข้าใจตัวเองมากขึ้น และก่อนจากกัน ฉันอยากชวนคุณกดติดตามช่องนี้ไว้ ที่นี่เราพูดคุยกันเรื่องจิตวิญญาณ การเติบโตของจิตใจ กฎแห่งจักรวาล และวิธีใช้ทั้งหมดนี้ เพื่อใช้ชีวิตอย่างมีสติและลึกซึ้ง ถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้ ตรงกับเส้นทางของคุณ ถ้าคุณรู้ว่าคุณกำลังเติบโตค้นหาตัวเอง กดติดตามเลย แล้วเราจะเดินทางค้นพบไปด้วยกัน เพราะการเชื่อมโยงกันของเรา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกอย่างมีความหมาย และเมื่อเราเริ่มสังเกตสิ่งเหล่านี้ เราจะพบว่า ชีวิตกำลังนำทางเรา ไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเสมอ แล้วเจอกันในคอมเมนต์นะ และอย่าลืมกดติดตามไว้ เราอยู่ในเส้นทางเดียวกัน และทุกก้าวที่เราเดินกำลังพาเราเข้าใกล้ ความเข้าใจตัวเองและเป้าหมายในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้มากขึ้น และถ้าคุณฟังมาจนถึงตอนจบนี้ ขอแสดงความยินดี คุณคือหนึ่งในไม่กี่คน ที่มีความตั้งใจและจดจ่อได้ขนาดนี้ เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณอยู่จนจบจริงๆ คอมเมนต์คำว่าฉันตื่นแล้วไว้ใต้คลิป แล้วฉันจะทักทายคุณเป็นการส่วนตัว ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณที่ติดตามจนถึงตอนนี้ค่ะ ในบทสรุปของเนื้อหานี้ อยากชวนคุณกลับไปทบทวนอีกครั้งว่า บางทีการที่ใครบางคนเข้ามาในใจคุณซ้ำๆ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่ความคิดฟุ้งซ่าน แต่คือประตูสู่การรู้จักตัวเองให้ลึกขึ้น เพราะคนบางคนคือกระจกที่สะท้อนให้เห็นรอยร้าวในใจเรา บางคนคือครูที่เข้ามาเพื่อสอนบทเรียนสำคัญในชีวิต และบางคนคือจิตวิญญาณที่เคยเดินร่วมทางกับเรามาก่อน การคิดถึงเขาซ้ำๆ อาจเป็นสัญญาณว่า คุณยังมีเรื่องบางอย่างที่ยังไม่เข้าใจในตัวเอง หรือยังไม่ให้อภัยในอดีต หรืออาจเป็นเพียงความโหยหา ที่วิญญาณของคุณยังไม่ได้รับคำตอบ สิ่งสำคัญคือ คุณไม่จำเป็นต้องรีบหาทางออก แต่ขอให้คุณอยู่กับคำถามอย่างสงบ อยู่กับความคิดถึงนี้อย่างอ่อนโยน และใช้มันเป็นเครื่องมือ ในการสำรวจใจตัวเองให้ลึกยิ่งขึ้น อย่าปล่อยให้ความคิดถึง กลายเป็นภาระหรือความเจ็บปวด แต่จงเปลี่ยนมันให้เป็นแสง ที่จะส่องให้คุณเห็นจิตวิญญาณตัวเองชัดขึ้น และเมื่อถึงเวลาที่คุณเข้าใจบทเรียนแล้ว คุณจะปล่อยเขาไปได้ ด้วยความรักความเมตตา และการให้อภัย ไม่ใช่แค่ให้อภัยเขา แต่ให้อภัยตัวคุณเองด้วย สุดท้ายนี้ ทุกคนที่ปรากฏในความคิดของเรา ทุกคนที่ฝังอยู่ในใจเรา คือส่วนหนึ่งของเส้นทางการเติบโต ไม่มีใครเข้ามาโดยไร้ความหมาย หากคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลานี้ ของความคิดถึงที่ไร้คำตอบ ของความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ อย่ารู้สึกโดดเดี่ยวเลยนะ คุณไม่ได้เดินคนเดียวบนเส้นทางนี้ มีอีกหลายคนบนโลกใบนี้ ที่กำลังเผชิญสิ่งเดียวกันกับคุณ และบางที เมื่อคุณกล้าแบ่งปันเรื่องราว มันอาจเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับใครสักคนที่กำลังหลงทาง และถ้าวิดีโอนี้ทำให้คุณได้คำตอบบางอย่าง ฉันอยากชวนให้คุณแชร์ต่อ ไม่ใช่แค่เพื่อขอบคุณ แต่เพื่อส่งต่อความเข้าใจนี้ ให้โลกใบนี้เบาลงอีกนิด ด้วยหัวใจของคุณเอง แล้วพบกันในบทต่อไปของชีวิต เพราะในทุกความคิดถึง มีบางสิ่งรอการค้นพบอยู่เสมอ บางสิ่งที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ อย่างลึกซึ้งและสวยงามตลอดไป และถ้าคุณยังรู้สึกว่า ความคิดถึงนั้นยังไม่จาง ให้ใช้เวลาเป็นผู้เยียวยา ให้ใช้ความเงียบเป็นเครื่องฟังเสียงหัวใจ และให้ความเมตตาเป็นสิ่งที่โอบกอดตัวคุณเอง เพราะบางคนไม่ได้มาเพื่อให้ครอบครอง แต่มาเพื่อให้คุณรู้จักตัวเองให้มากขึ้น ไม่ได้มาเพื่อจะอยู่กับคุณตลอดไป แต่เพื่อส่องแสงให้คุณเห็นหนทาง สู่ความเติบโตทางวิญญาณ ในบางช่วงของชีวิต การที่เราคิดถึงใครบางคนมาก อาจเป็นเพียงการเปล่งเสียงของจิตวิญญาณ ที่กำลังส่งสัญญาณบอกว่า คุณพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงอาจไม่เกิดทันที แต่มันเริ่มจากการสังเกต จากความตั้งใจจะเข้าใจสิ่งที่ซ่อนอยู่ ภายใต้ความคิดความรู้สึกเหล่านั้น ดังนั้น อย่าตัดสินตัวเองว่าอ่อนแอ เพียงเพราะคุณคิดถึงใครซ้ำๆ เพราะบางครั้ง การที่คุณรู้สึกมากขนาดนั้น แปลว่าหัวใจของคุณยังอบอุ่นอยู่ ยังมีพลังที่จะรักยังมีความกล้าที่จะรู้สึก และนั่นแหละ คือสิ่งที่โลกนี้ต้องการมากที่สุดแล้ว โลกต้องการผู้คนที่กล้ารักอย่างลึกซึ้ง แม้จะเจ็บ ผู้คนที่ยังกล้าหวัง แม้จะเคยผิดหวัง ผู้คนที่ยังยอมรับว่า ความรู้สึกคือของขวัญไม่ใช่ภาระ หากวันนี้คุณยังไม่เข้าใจทั้งหมด ไม่เป็นไรเลย เพราะการเดินทางของจิตวิญญาณ ไม่เคยเร่งรีบไม่เคยช้าเกินไป มันแค่ต้องจริง และถ้าคุณได้อ่านข้อความนี้ จนถึงบรรทัดสุดท้าย ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณมีหัวใจที่เปิดกว้างพอ และนั่นคือพรอันล้ำค่า หากคุณรู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วที่จะก้าวต่อ ให้ก้าวอย่างอ่อนโยน และหากคุณรู้สึกว่า ยังต้องหยุดพักใจให้พักอย่างเมตตาตัวเอง คุณไม่ได้เดินคนเดียว จักรวาลเดินอยู่ข้างคุณเสมอ และฉันเอง ก็อยู่ตรงนี้ คอยแบ่งปันแสงไฟเล็กๆ ในวันที่คุณต้องการ หากคุณรู้สึกว่าฉันตื่นแล้ว พิมพ์คำนี้ไว้ใต้คลิป แล้วฉันจะทักทายคุณด้วยใจจริง และถ้าคุณถามว่า เราควรทำยังไงกับความคิดถึงที่ไม่มีคำตอบ คำตอบคือ จงปล่อยให้มันอยู่อย่างสงบในใจคุณ ไม่ต้องเร่งไล่ไม่ต้องฝืนลืม แค่เฝ้าดูมันอย่างอ่อนโยน เหมือนคุณนั่งมองใบไม้ร่วงโดยไม่คิดจะเก็บ และวันหนึ่ง เมื่อคุณเติบโตถึงจุดหนึ่ง คุณจะหันกลับมาแล้วยิ้มให้กับมัน ด้วยความเข้าใจว่า ทุกความคิดถึงล้วนมีหน้าที่ของมัน บางคนมาเพื่อเปิดแผลในใจ บางคนมาเพื่อสอนให้เรารักตัวเอง บางคนมาเพื่อพาเราข้ามพ้นอดีต และบางคนมาแค่เพื่อให้เรากล่าวคำว่า ขอบคุณที่เคยผ่านเข้ามา อย่ารีบร้อนเอาคำตอบจากจักรวาล เพราะบางครั้งคำตอบจะมา ในวันที่เราหยุดถาม แค่อยู่กับความรู้สึกนั้นอย่างซื่อสัตย์ ไม่ตัดสินไม่ผลักไส และไม่ใช้มันเป็นเหตุผลทำร้ายตัวเอง คุณเข้มแข็งแล้ว เพียงแค่คุณยังไม่รู้ตัว ว่าความคิดถึงนั้น คือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ และวันนี้ คุณได้เดินมาไกลกว่าที่คิดแล้ว ขอให้การคิดถึงใครสักคน กลายเป็นของขวัญ ไม่ใช่ความเจ็บปวดอีกต่อไป และหากคุณรู้สึกตื่นแล้วจริงๆ พิมพ์ไว้ว่าฉันตื่นแล้ว ฉันจะรอทักทายคุณด้วยใจ เพราะเราทุกคน คือผู้เดินทางในจักรวาลเดียวกัน และบางครั้ง แค่ได้รู้ว่ามีใครเข้าใจเรา ก็เพียงพอแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง